โอเค วันนี้จะมาบอกอะไรนิดหน่อยนะครับ ไม่พูดอะไรมากนะ ก็ ที่รีบพูดก็คือ เอ่อ เดี๋ยวเครื่องเต็ม เออ ต้องรีบต้องรีบ ใครที่อยากจะมาเล่นกับผมเล่น Roblox นะ ใน Discord เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description ผมจะอยู่ห้องนี้นะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวผมเข้าไปเผื่อเลย ผมจะอยู่ในห้องนี้นะ บางทีก็เผลอหลับด้วยแหละ เออ ใครที่อยากมาเล่นกับผม เล่นเกมอะไร Roblox เออ Roblox Roblox อย่างเดียวนะ คือผมเล่นเกมอื่นไม่ได้ตอนนี้ นะ Roblox เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปดู ในเกมพวกนี้นะ แป๊บนึง อันนี้จะแต่งตัวอยู่ <laughs> แต่เน็ตช้าไง ก็เลย ก็เลยไม่ได้นั่น โอเค นี่ใครที่อยากจะมาเล่นกับผมเนี่ย แต่ ตามนี้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ทั้งสอง สองอันเลย คือทั้ง Roblox กับทั้ง Discord อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะมาบอกประมาณนี้ แล้วก็มีอีกอย่างเพิ่มเติมเสริม เพิ่งนึก เพิ่งไม่ใช่เพิ่งนึก เพิ่งเห็นเลยเมื่อกี้ เจ็ดสองผู้ติดตาม เร็วๆนี้ก็อาจจะมี Q แอนด์ เอ นะ เดี๋ยวผมจะรีบทำ ถ้าหนึ่งร้อย sub นะครับผม แต่ถ้าลดไปอีกก็ลบอีก <laughs> เดี๋ยวคิด คิด เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ถามก่อนเลยหนึ่งครั้ง แล้วก็เดี๋ยวจะเป็นคลิปตอบอีกหนึ่ง อ่ะ คลิปถามก็คือเดี๋ยวผมจะเอาหนึ่งวิดีโอ แล้วจะให้มาถามลงในคอมเมนต์ ถ้ามีคนอยากถามนะ เดี๋ยวผมจะให้รวบรวมประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คอมเมนต์นะครับ ถ้าเกินหรือน้อยไปก็ ถ้าน้อยไปเดี๋ยวจะรอประมาณ พอพอดี เออ โอเค เนี่ยผมทำตามที่ผมบอกเลยนะครับ เนี่ย ผมไม่โกหก โอเค เดี๋ยวผมไปละ เดี๋ยวลงคลิปไม่ได้ <laughs> บาย